เสร็จแล้วค่ะ ผ่านไป2 ชั่วโมงนะคะได้ข้าวหอมต่อคนเดียวเหนื่อยมากเลยนี่แล้วก็ได้ออกมาแล้วเป็นแบบนี้ ข้าวหอมพาชิล สวัสดีค่ะ พบกับช่องข้าวหอมพาชิลค่ะ วันนี้นะข้าวหอมจะมารีวิวเลโก้ที่น้องข้าวหอมสั่งมาค่ะ และที่น้องข้าวหอมสั่งมานะคะ เขาบอกว่ามีของแถมมาให้ด้วยค่ะ แต่น้องข้าวหอมไม่รู้ว่ามันจะมีของแถมให้หรือเปล่านะคะ ทุกคนถามว่าเลโก้อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะคะนี่ อุ้ยหนักมาก นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาลองเปิดกันเลยนะคะ กล่องพัสดุที่เราสั่งมา มาดูกันเลย
เปิดเลย
อันนี้เหมือนเป็นการกระแทกแล้วก็นี่ของแถมนี่นะคะ แล้วก็เป็นเอกสารนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาอ่านกันนะ แล้วก็อันนี้มาถึงแล้วเลโก้ของเรานะคะโอ้หนักเหมือนกันนะเนี่ยนี่นะคะ เลโก้ มา เอากล่องลงเลย
อ่ะมาที่เปิดเลยเปิดเลย
เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะคะทุกคน เปิดเลยอย่า
เดี๋ยวพ่อช่วยมา
มาคุณพ่อมาช่วยหน่อย
เอากรรไกรมาช่วยตัดให้
ดูข้างหน้าก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นข้างหน้า นี่ข้างหน้าก็จะมีเป็นแบบเขามีบอกว่ามีตัวละครให้ทั้งหมด3ตัวเห็นไหมคะ นี่ อยากมีคนลุงอะไรอย่างนี้ด้วยเดี๋ยวเรามาลองแกะกันเลยนะคะว่าข้างในจะเป็นไงตื่นเต้นมากโอ้ my god ดู โอ้ my god ข้างในก็จะเป็นแบบซองๆนี่เขาบอกว่าอันนี้ซองที่1อันนี้ซองที่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกไว้นะคะ มีอีกนะทุกคนเยอะมากนะคะ นี่
นี่
โอ้ มีใบประกอบให้ด้วย
จะเป็นถุงๆเขาแยกไว้ไงเป็นชุดไว้ชุดที่หนึ่งชุดที่สอง
ที่ 2 ที่3 ที่
ชุดที่สามชุดที่สี่
แล้วก็จะมีวิธีประกอบมาให้ดู
เทมาเลย
อันนี้จะเป็นหนังสือนะคะ เป็นวิธีการต่อต่างๆนั่นเองนะคะ ก็จะมีวิธีการต่อมาให้นะ นี่ก็จะเป็นหลายวิธีมากๆเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นสติกเกอร์เอามาให้เราแปะนะคะ นี่อันนี้เป็นสติกเกอร์ นี่นะคะทุกคนข้างในเนี่ยมันจะเป็นใบนะแล้วก็บอกว่าอันไหนมีกี่ชิ้นอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน เพื่อนๆคะอันนี้นะคะที่นครสั่งมาเนี่ยเป็นรูปคาเฟ่นะคะ แล้วก็มีเลโก้เนี่ยที่เขาให้มาทั้งหมด4ซองเรามาดูกันว่าถ้าประกอบเสร็จแล้วเนี่ยมันจะได้เป็นรูปคาเฟ่อันนี้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยค่ะ เล่มที่1นะคะเราก็ต้องอย่างนี้นะเรานะคะก็ต้องประกอบถุงที่1แบบนี้คืออันนี้นะคะก็คือประกอบคนอะไรก็ว่าไปเป็นเล่มที่2นะคะเอาไว้ประกอบถุงที่2ถุงที่3แล้วก็ถุงที่4ค่ะข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะข้างในจะเป็นถุง2 3 4นะคะ ค่ะแล้วก็จะมีวิธีการประกอบนะคะเยอะแยะมากๆเลยแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบถุงที่1กันเลยนะคะนี่แกะเลยว้าวก็จะมีเป็นผู้คนแล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างเลยนี่เราแกะออกมาแล้วนะคะ ว้าว นี่ มีอีกถุงนึงแยกมาด้วยนะคะนี่
เดี๋ยววิธีการประกอบนะเราต้องแกะทีละถุงนะ2 3 4เก็บไว้ก่อน
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะปนกัน
เดี๋ยวมันจะมั่วปนกันเราต้องแยกไว้เลย2 3 4เก็บไว้ก่อนเรามาเริ่มถุงแรกกันก่อนถุงแรกเนี่ย ถุงแรกก็จะมีคู่มือเห็นไหมวิธีการต่ออยู่ที่ถุงที่1ข้างในก็จะมีวิธีบอกอยู่เดี๋ยวเรามาต่อส่วนมากจะเป็นรูปคนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
รูปคน
คน
โอเคหอม
มา
ประกอบเลย
เดี๋ยวหนูขอประกอบเป็นคนก่อนแล้วกันนะคะอันนี้ด้านไหนนะ โอเค อันนี้ต้องนั่งอย่างนี้เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องประกอบตรงนี้แบบนี้แล้วก็ประกอบลงมานี่อย่างนี้สามารถนั่งได้ด้วยนะคะแล้วก็ต้องประกอบหัวอันนี้คือหัวของคนนี้เนี่ยเราต้องดูตามภาพนะคะ น่าจะเป็นตาสีเขียวนะ น่าจะเป็นคนนี้นะคะ นี่แล้วก็ใส่หัวลงไปเลย ฟึบนี่ใส่ง่ายๆนะคะ แล้วก็ตามด้วยผมเขาอยู่ในนี้เพราะฉะนั้นต้องแกะถุงนี้ก่อนเพราะว่าผมเขาอยู่ในนี้นะ แกะกันเลยผมเขา โอ้โห นี่นะคะ แล้วก็เทออกมาเลย ชิ้นเล็กๆมากเลยนะคะทุกคนอย่าให้หายนะนี่ของเขานี่เป็นสีแดงๆแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่เข้าไปเลย นี่แล้วก็จะได้เป็นตัวละครแบบนี้ เรามาประกอบคนที่2กันเลยอันนี้คนที่1นะคะเราเอาน้องเนี่ยนั่งไว้ก่อนละกันนะ โอ้ยนั่งแล้วนอนเลย ไม่เป็นไร แล้วก็วางไว้อย่างนี้เลยโอเคคนที่2เขาจะเป็นเหมือนเด็กนะอันนี้จะเป็นตัวของเขาเขาก็ใส่เสื้อผ้ามาให้แล้ว เด็กหัวใหญ่มากเลย นี่นะคะทุกคนอุ้ยน่ารักน่ารัก ก็ใส่ผมเข้าไปเลยผมน้องเขาจะเป็นสีน้ำตาลเลยนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปเลยคนที่2นี่ แล้วก็วางไว้ตรงนี้เลยต่อไปโอ้โหยากเลยทุกคน อันนี้เหมือนเป็นหมวกกันน็อกนะคะในเนี้ยคือ เราไม่รู้จะต่อยังไงต่อแล้วก็คือเขาจะมีแบบหลายอย่างมากๆเลยเป็นชิ้นเล็กๆนะคะทุกคนมาให้ต่อซึ่งต่อยากมากเลยนี่อุ้ยมีสตรอเบอรี่ด้วยทุกคนเห็นไหม เหมือนเป็นสตรอเบอรี่นะคะ นี่นะคะอันนี้จะเป็นโต๊ะที่เราขอเพิ่งประกอบเมื่อกี้แล้วก็ติดสติกเกอร์นะคะ นี่เป็นโต๊ะสีขาวเนาะ ชุดที่1เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปชุดที่2 3 4ต่อกันเลยจะเป็นชุดที่2นะคะทุกคน ต่อคนก่อนเลยละกันนี่อุ้ยดีใจมากเลย นี่อันนี้ก็จะเป็นคนนี่หัวหายไปแล้วเนี่ย นี่ผมหายอันนี้หัวนะคะทุกคนแล้วก็ต่อเข้าไป เดี๋ยวต้องหาผมก่อนผมน่าจะนี่ไงผมอยู่ในนี้เดี๋ยวค่อยแกะออกมานะคะทุกคนเดี๋ยวเราวางคนไว้ตรงนี้ก่อนด้วยกัน นี่อันนี้จะเป็นอันนี้นะคะทุกคนอันนี้จะเป็นใบที่เราต้องดูในการประกอบเนาะ เป็นหลังคาของ ร้าน คาเฟ่นะคะ เรากำลังต่ออยู่ ต่อง่ายๆค่ะ ชิวๆ อันนี้น้องข้าวหอมต่อเองหมดเลยนะคุณพ่อไม่ได้ช่วยเลยใช่ไหมคะ ต่อไปถุงที่3ค่ะ แกะกันเลย คือแบบไม่ต้องติดสติกเกอร์เลยนะคะแบบปกติมันต้องติดใช่ไหมแต่อันนี้ไม่ต้องติดเลยอะน่ารักมาก
โอเค
ชอบมาก
รีบประกอบเร็วๆเหลือต้องเยอะ
อันนี้
ถุงที่3มีถุงที่4ต่ออีก
และยังมีของแถมอีก
แล้วมีของแถมอีก รีบต่อเลย
เดี๋ยวนะคะผมต้องดูคู่มือเอาคู่มือเอาคู่มือนี่เขาบอกว่าให้ ดูอันไหน
ขอดูนิดนึงว่าไอ้ ถุงที่3นี่เป็นส่วนไหนลูก
เป็นส่วนตรงหลังคาค่ะ
ดูที่กล่องได้ไหม อ๋อหลังคาใช่ไหม นี่เหมือนที่กล่องใช่ไหม เหมือนที่กล่องเขาเนาะ
เขาอยู่นี่เห็นไหมหลังคา
โอเค
แกะถุงที่4กันเลยค่ะ อู้อันนี้เหมือนแครอทเลย เสร็จแล้วค่ะผ่านไป2 ชั่วโมงนะคะได้ข้าวหอมต่อคนเดียวเหนื่อยมากเลยนี่แล้วก็ได้ออกมาแล้วเป็นแบบนี้ อันนี้คือน้องหอมต่อคนเดียวเลยนะคะ ก็คือคุณแม่เนี่ยจะช่วยเรื่องการแปะสติกเกอร์ให้โตส่วนคุณพ่อจะมา ช่วยบางอย่างที่มันแบบต่อยากๆมันแข็งนะคะทุกคน
ใช่อันนี้ข้าวหอมต่อคนเดียวเลย
ใช่
นี่เหมือนตัวอย่างเลยดูในกล่องนี่ในกล่องเหมือนกันเลย
ใช่
นี่เห็นไหม
ข้างหลังเขาก็แบบ น่ารักมากเลย
ภูมิใจไหมลูกต่อเองภูมิใจไหม
ภูมิใจ มันน่ารักมากและที่สำคัญอ่ะมันเปิดได้ด้วยนะทุกคนประตูเนี่ยเดี๋ยวนะ
เก่งมาก ไหนโชว์สิ
แบบนี้ค่ะ เราสามารถเปิดประตูได้ด้วย
มีของแถมด้วยนี่ของแถมอยู่ไหน
อ่ะของแถมนี่ ต่อเป็ดหรือเปล่าหรือว่า
อ่ะแกะเลย
มันจะใช่เป็ดไหมอ่ะน่าจะเป็นเป็ดเนาะค่ะ
อ่ะลองแกะก่อน
เนี่ยเขาบอกว่าไอเป็ดตัวนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นเป็ดแล้วสามารถเอาไปต่อเป็นตัวอื่นๆได้เป็นจีราฟเป็นอะไรได้นะคะ โอ้มาแล้วมาแล้ว นี่อ่ะจะเป็นใบอ๋อนี่ไงนี่ก็จะเป็นใบแล้วก็คือต่อง่ายๆนะเพราะว่าเขามีมาให้นิดเดียวนะคะทุกคนเป็นเป็ดนั่นเอง นี่เพื่อนๆคะนอกจากเป็นเป็ดแบบนี้แล้วเนาะเราเนี่ยสามารถเอาเป็นแบบเป็นจีราฟหรือว่าเป็นแบบตัวอื่นได้นะคะทุกคน ถ้าเราแกะออกเราเอาเป็นตัวอื่นได้เหมือนกันเดี๋ยวเรามาเริ่มต่อน้องหอมคิดว่าต่อเป็น จีราฟดีเนาะจีราฟดีกว่าเดี๋ยวตัวนี้หรือเอาตัวนี้อันเอาตัวนี้แล้วกันนะคะเป็นเหมือนเป็นแบบเป็ดนั่งอยู่นะ เราก็ต่อแบบนี้ออกมา แล้วก็เอาอันไหนนะ เอาจริงนะคะทุกคน ต่อง่ายกว่าอันนี้อีกอันนี้ไม่ใช่
อันนี้ข้าวหอมเขาไม่เคยลองทำนะเนี่ยก็ทำตามรูปเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ลองดูว่าจะเป็นเป็ดไหม
เป็น
เสร็จยัง
ยังค่ะ เราต้อง อันนี้น้องหอมต่อตัวนี้นะคะ
ดูที่หันมาที่ใช่ไหม
เนี่ยยังไม่เสร็จมีแค่ตัวนี้
ก็ใกล้เคียงนะยกขึ้นมาดูสิ
ใกล้เคียง
ให้กล้องดูนิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆโอเค
ตลกอ่ะ
ก็ใกล้เคียงก็แล้วแต่เราจะ
นี่
DIY เนาะแล้วเราจะประยุกต์เป็นอะไร
ใช่
นี่ตามนี้ ไหนดูดิ
นี่อันนี้เป็นจีราฟเพราะว่าน้องหอมต่อนั้นไม่ได้มันยากเกินนะคะผมก็เลยต่อจีราฟแทนนี่
ลงเป็ดไม่ต่อยีราฟขอดูตัวอย่างได้ไหมตัวอย่างมาดู
ใช่ ตัวอย่าง
นี่ตัวอย่างอยู่นี่ก็มีนี่
นี่ มันเป็นอย่างนี้นะคะมีสอง
ไหนมาดูสิ
นี่ต่อจีราฟอันนี้ค่ะ แล้วก็เหลือมาสองอันด้วยนะ เหมือนมีให้ต่อเป็นเป็ดนั่งเป็ดยืนแล้วก็มีแมวมีตัวอะไรไม่รู้แล้วก็จีราฟค่ะ เป็นไงบ้างคะทุกคนสำหรับ LEGO Friends น่ารักมากๆเลยนะคะทุกคนคืออันนี้นะผมต่อประมาณ2 ชั่วโมงนะแล้วก็น่ารักนะผมชอบแบบชอบมากอะทุกคนคือเราสามารถผูกประตูเปิดไมโครเวฟแล้วก็สามารถแบบให้น้องมากินอาหารอะไรอย่างนี้ได้ด้วยน่ารักมากๆเลย ถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องข้าวหอมด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย